สวัสดีครับ ต่อกันข้อที่ สามสิบ ครับ เฉลยข้อสอบเคมี Alevel ปี 68 ชุดที่ สอง นะครับ โจทย์บอกว่าสารละลายในข้อใดมีจุดเดือด หนึ่งร้อยหนึ่งจุดศูนย์สอง องศาเซลเซียสกำหนดให้น้ำเนี่ยมีจุดเดือดเท่ากับ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส อือฮึ เค บี ของน้ำมีค่าเท่ากับเท่านี้นะครับ แล้วก็ บอกสารละลายทุกตัวมา แต่ละตัวเนี่ยมีตัวทำละลายเป็นน้ำหมดเลย ผมว่าถ้าเราไป หาทีละ choice ว่า choice ไหนเนี่ย เป็นสารละลายที่มีจุดเดือด หนึ่งร้อยหนึ่งจุดศูนย์สอง เนี่ย ตายเลยนะครับ สอง นาทียังไงก็ไม่ทัน เพราะฉะนั้นผมว่า ผมไปหาก่อนดีกว่าว่าสารละลายที่มีจุดเดือด หนึ่งร้อยหนึ่งจุดศูนย์สอง เนี่ยมันมีความเข้มข้นกี่โมแลนต์กันแน่ เพราะว่าเราจำสูตรนะครับการหาจุดเยือก เอ่อ จุดเดือดของสารละลายได้ว่า เดลต้า ที บี นะครับมีค่าเท่ากับ เค บี คูณด้วย M ซึ่ง เดลต้า ที บี ตรงนี้เผื่อใครจำไม่ได้ก็หาได้จาก ที บี ของ สารละลาย ลบด้วย ที บี ของตัวทำละลาย มีค่าเท่ากับ เค บี คูณด้วย M นะครับ ที บี ของสารละลายนะครับ โจทย์บอกมาแล้ว หนึ่งร้อยหนึ่งจุดศูนย์สอง ลบด้วย ที บี ของตัวทำละลาย ซึ่งก็คือน้ำก็คือ หนึ่งร้อย จุดศูนย์ศูนย์ เท่ากับ เค บี ก็คือ ศูนย์จุดห้าหนึ่ง โจทย์บอกมาเองเลย แล้วก็คูณด้วย M ก็คือความเข้มข้นในหน่วยโมแลนต์ แก้สมการหา M ไอ้นี้ตัดกันก็เหลือ หนึ่งจุดศูนย์สอง หนึ่งจุดศูนย์สอง ย้าย ศูนย์จุดห้าหนึ่ง มาหาร ก็ได้ สอง โมแลนต์พอดีเป๊ะ เพราะฉะนั้นสารละลายที่เราต้องการอยู่ตอนนี้นะครับ มันคือสารละลายที่มีความเข้มข้น สอง โมแลนต์พอดี โดยส่วนตัวพี่เต้บอกกันตรงๆครับว่า ถ้าพี่เต้คนนี้เจอโจทย์ลักษณะนี้ เป็นโจทย์ที่จำเป็นต้องเช็ค choice ทีละ choice เพื่อหาว่าข้อใดถูกข้อใดผิด ผมบอกตรงๆ ผมจะไม่ทำจากบนลงล่าง ผมจะทำสวนจากล่างขึ้นมาข้างบน เพราะโดยส่วนใหญ่ข้อสอบลักษณะนี้ตามภาษาครูบาอาจารย์เขาเขาเรียกว่า ข้อสอบฆ่าเวลา เป็นข้อสอบที่ตั้งใจออกแบบมาให้ง่าย เพื่อให้นักเรียนเช็ค choice ทีละ choice ทีละ choice ทีละ choice จนกว่าจะเจอข้อถูก เขาจะเอาเวลาเรา เขาไม่ได้ตั้งใจจะเอาคะแนนเรา เจอข้อสอบแบบนี้ทำจากล่างขึ้นบนครับ ครูบาอาจารย์ปกติเขาจะเอาเฉลยตั้งไว้ข้างล่าง เพื่อฆ่าเวลาเด็กๆให้ได้เยอะที่สุดนะครับ นะฮะ มาไล่ดูนะครับทีละตัวอันแรกเลย สารละลายกลีเซอรอลนะครับ ความเข้มข้นเท่านี้กรัมต่อมิลลิลิตรในน้ำ ความหนาแน่น เท่ากับเท่านี้ เออประเด็นคือพี่เต้จำกลีเซอรอลไม่ได้ครับ ว่ากลีเซอรอล เอ็ม ดับเบิลยู เท่ากับเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยข้ามเลย <laughs> ไอ้โคตรสิ้นหวังเลย เฮ้ย <laughs> เมื่อกี้พูดดิบดีว่าทำจากล่างขึ้นบน เวรกรรมจำกลีเซอรอลไม่ได้นะครับ แล้วถ้าจำกลีเซอรอลไม่ได้ ไม่ใช่ทำเป็นโมแลนได้อัน อันนี้คือโมแลนนั่นนะครับ โมลต่อกิโลกรัมนั่นนะครับ โมลต่อกิโลกรัมมันน้องๆ เพราะนั้นอันนี้ บ้าไปแล้วจริงๆไงจำสูตรกลีเซอรอลไม่ได้จริงไง ทำไงอ่ะ ไม่เป็นไร ไปทำงองูก่อน <laughs> แล้วถ้าทำไปจนถึงกอไก่แล้วไม่ได้คำตอบ <laughs> ก็ทำไปตอบจอจาน ตายแน่เลยกูตายแล้วงองูกลูโคส หนึ่งจุดแปด กรัมในน้ำ ห้าสิบ กรัม กลูโคส หนึ่งจุดแปด กรัมในน้ำ ห้าสิบ กรัมทำเป็นโมแลนก็เอา หนึ่งจุดแปด กรัม cofactor นะพี่เต้พี่เต้เอ้ยสิบแปด กรัมในน้ำ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมอ่าสิบแปด กรัม อันนี้ของกลูโคสพี่เต้ขอย่อด้วยกอไก่นะละลายอยู่ในน้ำ ห้าสิบ กรัมก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า กิโล นะครับเพราะว่าโมแลนมันต้องเป็นโมลต่อกิโลกรัมเปลี่ยนกรัมกลูโคสให้เป็นโมลกลูโคสกลูโคสนี่ผมจำได้ว่า ซี หก เอช สิบสอง โอ หก นะครับไอตัวนี้ เอ็ม ดับเบิลยู หนึ่งร้อยแปดสิบ พอดีอันนี้จำได้นะครับก็มันเจอบ่อยไงหนึ่งร้อยแปดสิบ กรัมของกลูโคสคือหนึ่งโมลของกลูโคสนะครับแล้วก็กรัมกลูโคสตัดกรัมกลูโคสได้โมลกลูโคสมานะครับไอฮันตัดกับไอฮันได้ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง หารด้วย ศูนย์จุดศูนย์ห้า ก็ได้สองนะครับเอ้าตรงเป๊ะเลยครับได้สองโมเลนโมลต่อกิโลกรัมตรงเป๊ะเลยก็เลยตอบข้ององูได้เลยเสร็จเรียบร้อยก็ไม่ได้ยากนะครับดีนะครับข้อสอบแบบนี้ไม่เห็นกันนานแล้วนะครับเป็นข้อสอบแบบ เหมือนข้อสอบ Entrance เลยนะครับข้อสอบ Alevel ปี หกแปด นะครับโดยส่วนตัวมีอาจารย์หลายๆท่านทักเข้ามาถามว่าความรู้สึกพี่เต้คนนี้หลังจากทำข้อสอบปี หกแปด แล้วเป็นยังไงบ้างโดยส่วนตัวผมย้ำนะนี่คือความรู้สึกส่วนตัวล้วนๆใครคิดอย่างอื่นก็ไม่ว่ากันนะครับแต่ผมคิดว่าข้อสอบปีนี้เป็นข้อสอบที่แต่งมาเพื่อวัดความรู้วิชาเคมีจริงๆเลย นะครับแล้วก็แต่งมาไม่ได้เกินไปจากหลักสูตรคือคือคนที่ไม่มีโอกาสได้เรียนนะครับเขาเรียนแต่หนังสือสสวทจริงๆเนี่ย ถ้าเขาฝึกฝนแล้วก็ทำโจทย์ ผมเชื่อว่าทำข้อสอบปีนี้ได้ นะครับมันมันไม่มีอะไรเหลื่อมล้ำเลยนะครับใครอ่านหนังสือสสวทแล้วทำโจทย์ทำได้ครับข้อสอบปีนี้ทำได้เลขที่แต่งมาก็ ไม่ได้แบบไม่ได้ยากเลยตั้งใจแต่งเลขเพื่อวัดความรู้เคมีเลยตรงๆนะครับสูตรลัดถามว่าคนที่มีใช้ได้ไหม ผมว่าถ้าคนที่ใช้หนังสือสสวทแล้ว แล้วฝึกนะแล้วฝึก ใช้สูตรลัดไม่เป็นก็เถอะแต่ทำหนังสือสสวทแล้วฝึกทำโจทย์ผมว่าข้อสอบข้อนี้ทำได้ความเร็วพอกันกับสูตรลัดดีไม่ดีไวกว่าอีกนะครับเพราะว่าผมลองไม่ใช้สูตรลัดดูเออมันก็เร็วนะมันก็เร็วกว่านะครับเพราะฉะนั้นข้อสอบปีนี้ผมว่าเขาแต่งได้ดีแต่มาพลาดตรงโจทย์ตรงนั้นสองข้อเล็กๆน้อยๆก็ไม่เป็นไรก็คงจะเป็นความพยายามของผู้แต่งพี่เต้คนนี้ก็เข้าใจนะครับโดยส่วนตัวชื่นชมข้อสอบปีนี้มากๆและหวังว่านักเรียนที่มาดูวิดีโอนี้นะครับจะได้รู้เกี่ยวกับแนวข้อสอบใครที่ ดูข้อสอบปีนี้แล้วอยากจะไปฝึกฝนน้องๆม ห้า หรือม สี่ ที่มาดูวิดีโอนี้แล้วอยากจะไปฝึกฝนผมบอกได้เลยซื้อโจทย์มาทำนะครับซื้อโจทย์มาทำร้อยกว่าบาทนะครับร้อยกว่าบาทหรือไม่ก็ดู YouTube ผม <laughs> YouTube ผมโจทย์เยอะมากครับ <laughs> YouTube ผมโจทย์เยอะมากโจทย์แต่ละบทผมก็ทำไว้ให้นะนะครับบทหนึ่งเป็น สามสี่ร้อย ข้อก็มีนะครับลองไปดูไม่ต้องเสียตังค์ก็ได้นะครับเปิดดูแคปหน้าจอแล้วฝึกทำนะครับแคปหน้าจอผมแล้วก็ฝึกทำนะครับหรือหรือจะช่วยสนับสนุนจ้องห้าสิบบาทก็ก็ไม่เป็นไร <laughs> นะครับแต่แคปหน้าจอแล้วฝึกทำก็ได้นะครับตรงนี้ก็ดีดีข้อสอบปีนี้เป็นอะไรที่ดีมากนะครับตอนนี้ก็จบกันไปแล้วสำหรับ part ข้อกาสามสิบข้อใครดูวิดีโอพี่เต้มาถึงตรงนี้เห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไงคอมเมนต์ไว้ด้านล่างสอนดีสอนแย่ยังไงรับทุกคำติเพื่อเอาไปพัฒนาต่อนะครับแล้วก็ยินดีรับทุกคำชมเพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับหวังว่าคงมีประโยชน์กับนักเรียนไม่มากก็น้อยอย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดติดตามกดคอมเมนต์หนึ่งคอมเมนต์ของคุณจะช่วยดันวิดีโอของผมให้กลับมาขึ้นในหน้า YouTube ใหม่ไม่สูญหายไปจากช่องนะครับเจอกันใหม่ในตอนหน้าครับ part ข้อเขียนอีกห้าข้อวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ